โรคมะเร็งเป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆของคนไทยและคนทั่วโลก ซึ่งโรคมะเร็งนั้นมีหลายชนิด สามารถเกิดขึ้นได้ในหลายอวัยวะ โรคมะเร็งนั้นเกิดขึ้นได้ เนื่องจากร่างกายได้รับสิ่งแปลกปลอมทำให้เซลล์ในอวัยวะนั้นเกิดการกลายพันธุ์เป็นเซลล์ที่ผิดปกติ และเกิดเป็นมะเร็ง แม้ว่าทั้ง 3 คนจะเป็นมะเร็งที่ตำแหน่งเดียวกัน แต่จริงๆ แล้วอาจเป็นมะเร็งคนละประเภท คนละรูปแบบกัน เนื่องจากแต่ละคนได้รับสารแปลกปลอมที่แตกต่างกัน ทำให้เซลล์กลายพันธุ์ในรูปแบบที่ไม่เหมือนกัน แต่การเป็นโรคมะเร็งนั้นยังสามารถรักษาให้หายได้ เนื่องจากในระยะแรกๆ เซลล์มะเร็งยังเป็นกลุ่มเซลล์ขนาดเล็ก สามารถกำจัดได้ด้วยการผ่าตัดชิ้นมะเร็งออก การฉายรังสีไปกำจัดมะเร็ง หรือการทำเคมีบำบัด ที่ไปทำลายเซลล์ที่ขยายตัวเร็วอย่างเซลล์มะเร็ง แต่ไปกำจัดเซลล์อื่นๆ ในร่างผู้ป่วยด้วย ทำให้ร่างกายอ่อนแอลง และเนื่องจากโรคมะเร็งของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน ดังนั้นการรักษาด้วยยาตัวเดียวกัน อาจรักษาได้ผลที่ต่างกัน จึงมีการรักษาแบบใหม่ด้วยยามุ่งเป้า ที่นำเซลล์มะเร็งออกมาตรวจว่าเป็นชนิดไหน แล้วเลือกยาที่ทำลายเฉพาะเซลล์มะเร็งชนิดนั้น เพื่อรักษาให้ได้ตรงกับมะเร็งชนิดที่เป็น ดังนั้นผู้ที่ป่วยสามารถรักษาจนหาย และกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ปัญหาที่ทำให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งเสียชีวิตเยอะ เพราะคนมักตรวจไม่เจอโรคมะเร็ง หรือเจอช้าเกินไป เพราะในระยะแรก ๆ นั้น มะเร็งเป็นเพียงกลุ่มก้อนเล็กๆ ยังไม่เติบโตและแพร่กระจาย อาจจะมีอาการแสดงออกมาไม่มากหรือไม่มีอาการเลยก็ได้ จึงต้องหมั่นสังเกตร่างกายและตรวจสุขภาพเป็นประจำ ยิ่งตรวจเจอเร็วก็สามารถรักษาได้เร็วยิ่งขึ้น ถ้าหากรอให้มีอาการแล้วค่อยไปตรวจ มะเร็งอาจจะเติบโตและลุกลามไปอวัยวะอื่น ๆ ที่สำคัญ เช่น ตับ ปอด สมอง จนไปขัดขวางการทำงานของอวัยวะให้บกพร่องหรือล้มเหลว และส่งผลทำให้ร่างกายอ่อนแอ เจ็บป่วย และเสียชีวิตในที่สุด ดังนั้นเมื่อถึงเกณฑ์อายุที่เริ่มมีความเสี่ยง ควรตรวจสุขภาพเป็นประจำ และหมั่นสังเกตร่างกายของตนเองอยู่เสมอ หากคลำเจอก้อนเนื้อ หรือมีอาการผิดปกติกับร่างกาย ควรพบและปรึกษาแพทย์ทันที